เซดา เราผ่านอะไรมามากมาย เราคอยช่วยเหลือกันตลอด
นี่ไม่ใช่การช่วยเหลือกันคุณจะโทษฉันเหรอ
ผมสับสน แต่สารภาพเลยว่าเป็นเพราะคุณ คุณคอยพูดเรื่องไม่ดีของเธอและล่อลวงผม
และคุณก็เต็มใจนี่คุณเปลี่ยนใจและรู้ตัวว่ารักเธอเร็วขนาดนี้ได้ยังไง
เพราะผมเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงถ้าไม่มีเธอ และนั่นก็เกินพอแล้ว ผมยังรักเมียของผม เราสองคน คงต้องอยู่ห่างกัน มันเป็นความเข้าใจผิดตั้งแต่แรก ธุรกิจและความรักไม่ควรปะปนกัน
ไม่อยากจะเชื่อเลยคุณจะทิ้งฉันไปง่ายๆงั้นเหรอจะให้ฉันรับกรรมเองเนี่ยนะฉันมันก็เป็นแค่นางงูพิษที่พยายามแย่งคุณมา ส่วนคุณเป็นฮีโร่ดีจังเลยนะ
ใช่ผมรู้ ผมเข้าใจ ผมเข้าใจความรู้สึกคุณไปจากที่นี่สักพัก ดีไหม
และทิ้งคาเฟ่ไว้ให้คุณเหรองั้นใช่ไหม
คุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับคาเฟ่ตั้งแต่แรก นั่นแค่ให้เป็นทางการ
ไอ้คนสารเลว ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ได้ยินไหมถ้าคุณคิดจะทิ้งฉันได้เห็นดีกันแน่
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง